กลางเมืองใช่ไหม ไม่บอก
เขาก็มาถามสาขาอยู่นั่นแหละฟ้า
อ่ะ
ก็หนูไม่บอกไม่บอก
สาวสวยรวยน้ำใจ
สวัสดีวันเสาร์ เดี๋ยวไปล้างอันนี้ก่อนแล้วค่อยมานั่งไลฟ์ คนเท่าไหร่นะ
ร้อยยี่สิบหก ไม่อยาก ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าใด
ต่อ ต่อได้เลยพี่
แล้วอะไรต่อ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าใดแล้วอะไรต่อ เอา ไม่ว่าคุณ ผมส่ง ห้าแปด
รอ ส่งแถวไหนพี่ เส้นไหน ส่งเส้นไหน ส่งเส้นไหนจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เข้ามาใหม่ขอใจให้หนูหน่อยหนูอยากได้หมื่นใจอ่ะ
ขอแล้ว สาขาไหน
พี่หนูบอกไม่ได้จริง เขาไม่ให้บอก
ขอใจกับกุหลาบเอาอันไหน
หนูเอาหนูเอาทั้งสองได้ไหม
รู้แล้วจ้า ใกล้ศรีจันทร์จ้า แถวนั้นลูกค้าเยอะ
หนูไม่ได้อยู่ขอนแก่น โอเค
ร้อยไม่ใช่เหรอ
โซนสุโขทัยโอ้โหพี่ไปทางสุโขทัยเลยเหรอ หนูบอกว่าหนูอยู่ฉะเชิงเทราแต่หนูเป็นคนขอนแก่นแต่หนูไป อยู่ฉะเชิงเทรา เช็คนี้เข้ายัง อย่างพี่อะ แต่หนูไม่ได้ไปทำอะไรหน้ากล้องงานหนูทำงานหนูอยู่นั่นเนี่ย หนูล้างเจนหนูอยู่เนี่ย ในเมืองเหรอ หนูอยู่แปลงยาวเอ้ยหนูอยู่แปลงยาวพี่ แขนคือขาวแท้ บดถือแขนจ้าเสีย หนูอยู่แปลงยาว
พี่วุฒิไม่มีอ่ะ
ขออีกไหม ขอมาเลยพี่ขอใจเยอะๆเนี่ยมันห้าพันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เอาอีก แขนคือขาวแท้ใส่ครีมติดตาเด้อกับฟิลเตอร์นี่ล่ะ ขาว
สุดท้ายก็ต้องใช้
มึงเชื่อมหูฟังไว้กูเชื่อเลิกเชื่อมแล้ว จังหวัดอะไร อยู่ฉะเซาพี่ ฉะเซา ฉะเชิงเซา จะลงไลฟ์ตอนกี่โมง เดี๋ยวก็ลงแล้วพี่จะไปทำงาน สักตีหนึ่งนิดนิด ร้านแฟรนไชส์เหรอ แมน ทำไมทุกคนถามแบบนี้หนูระแวงนะเนี่ย ระแวงไปหมด กดยัง กดติดตามเหรอ เดี๋ยวหนูลงได้หนูไปกดติดตาม อยู่ในเมืองเหรอ ไม่จ้า ขอไอจีหน่อย จะบอกว่าไอจีอยู่หน้าโปรไฟล์ก็ไม่ได้ลบออกแล้ว เดี๋ยวไปตั้งใหม่ เดี๋ยวรอดูไปส่ง อุ๊ย ขอบคุณปีกน้องรัก มองผมทำไมเอา จะบ้าเลย โหคุณ อุ้ยขอบคุณใจส้มค่ะ ชายดี ทำไมหนูตั้งแล้วหนูไม่สวยเลย กะไหนครับ อยู่กะดึก โอ้โห อุ้ย ขอบคุณแสงสว่าง จากปลายอุโมงค์ ว้าว คุณพี่หนุ่มส่งหมวกคาวบอยให้อ่ะ พี่หลังไมค์ อุ้ยขอบคุณใจส้มจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะ เข้ามาดู พี่หนุ่ม
พี่หนุ่มกรรชัยอ่ะ
ไม่ใช่เนี่ยเขาเป็นพี่หนุ่มเขาส่งอย่างเดียวเนี่ยเขากดใจอยู่มั้งเนี่ย มีเขาคนเดียวมั้งเนี่ยอุ้ยขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ จากชายเหรอ ต้องเรียกชายเต้ ชายเด้อะไรก่อน พี่คุณพี่เต้ เออพี่เต้อย่างเงี้ย เขาบอกว่าทำนานยัง ทำ ปีหนึ่งละ